สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับ ช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ โคตรฤทธิ์ครับผมมานะครับนะมาอยู่กับสาวถ้ำของเฮาครับผม มื้อนี้ขอบุกป่าจักหน่อยเนาะครับเนาะอยู่กับค่าย พี จี ของเฮาครับผม มา จัดเนี่ยจัดเนี่ยทุน สองพันห้าร้อย ครับผม สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า จัดไป bet ยี่สิบเอามาเร็วครับผมบังเรียกก็เกิดเร็วเอา เอาเอาตามสูตรครับผมกดยำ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 ครับผมอ้าวเรียบร้อยครับผม เป็นจังใดครับผม มันบ่ธรรมดาครับผมมันมีสูตรครับผมอ๋อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับแต่ต้องทุนหนาๆเด้อครับถ้าสิกดแบบนี้อื้อ เพื่อมันบ่เข้าครับผม เนาะโอ้เว้าสองเทียครับผม เอาเว้าสามเทียมันเป็นจังไดนี่มันเป็นจังไดนี่สิบหกบาทคือได้หน่อยเท ไปไปต่อครับผมเออมาเร็วมาเร็วมาเร็วสิบเออสวยงามครับผมเอาไว้เกิดดอกนี้เออคิวมาโต อืมเนาะ เอาได้ไปสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทไปเออเคมาไว้เกิดบ่บ่เกิดสิบมาเอาจังหวะนี้เอ้ยเนาะ ได้ไปอีกร้อยสามสิบสองบาทไป บักนี้พิมพ์น้ำเงินจักมันเอื้อนอีหยังสร้างมันครับผม แตกไปห้าร้อย บาททัว รางวัลก้อนโตครับผมห้าร้อยสี่บาทไปไปโตครับ จังหวะนี้เคมาสามร้อยแปดสิบสอง ไหลโตเจเอาสามร้อยยี่สิบสี่ พาดทัว บ่ธรรมดาอีหลีครับผม พาด ได้ไปเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่นี่เออเจ็ดร้อยแปดบาทครับผม ปาด ไปไปโตครับผม เออมาอีกสองเทียจังไดอืมบอกไปครับผม จังไดเอมาดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบ อืม รางวัลก้อนตัวอีกแล้ว เรียบร้อยดีครับผมโอ้โหสำบายเฮเลยเฮาเออรางวัลมีกาบุญนา เจ็ดร้อยยี่สิบครับผมปาด สำบายเฮอีหลีเทียสุดท้ายมารวมรางวัลกันครับผม ได้เท่าใดเออสองพันสาม ห้าสิบสองบาท ปาดบ่ธรรมดาอีหลีครับผม ปาดจังหวะนี้ต้องไปโตจักหน่อยละเด้นี่ ปาด เออไป ไปโตครับผม มาไปต่อกันเลยครับผมบ่เซามันแล้วมาสำหรับใครที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม จักหน่อยเนาะครับเนาะพอมีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะปะ ห้าสิบรอบกันไปเลยครับผม ยาวๆออโต้กันไปเลยมา จังหวะนี้สิบมาแล้วไหลบ่นี่บ่ไหลวะ ปาดไป เว้าเออมาแล้ว สามสิบหกจังหวะนี้จังหวะนี้ อี ไป ไปไปแบบฟ้าวๆด่วนๆครับผมเปิดออโต้มันก็สิเลียนไว้จักหน่อยนี่แหละ มันแห้งครับผมมันแห้ง โอ้ย scatter มาสามตัวนึงไง ไป ตามสูตรตามสูตร ไป ไปไปเออเว้ารัวๆกันไปเลยครับผม เอาให้มันเบิดครับผมสี่พันนี่ เอาให้มันเบิดเออเอาให้มันเบิดละ อืมไว้แตกดอกนี่ ยี่สิบสี่บาทโอ้เบาเกิน ไปเออมาแล้วยี่สิบ อืมเอาอีกสามบาทปาดทั่วเบ็ดยี่สิบตัวนี้ ปาดมาเตะขี้ให้แต่วะอืม เนาะ เออสิบหกบาทอีกแล้ว โอ้ แม่ใหญ่อันนี้ คักอยู่อืม สิเอารวยเลยบ่นี่ เตียกให้หน่อยแท้ โอ้โหโอ้โห เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเพิ่นทำ ปาด โอ้ยแบบใดวะเนี่ย เหนียวเกลือเด้พิมพ์เขียวอืมไว้มาพิมพ์เขียวบ่แตก ปาดติโท โอ้สิบแถวเดียวห้าบาท ปาดเริ่มสิโมโหแล้วเด้นี่ เริ่มสิโมโหแล้ว โอ้บ่เอาเบ็ดร้อยหนักเกินไปจัดเบ็ดหกสิบแล้วกันครับผมเอาบังเลข บังเลขบังเลขซื่อๆเด้นี่ ร้อยห้าสิบหกบาทเป็นจังได มา ไป อืมจังไดดีวะขอคิดก่อนพี่น้อง คิดก่อนจักคราวเนาะมา เออร้อยแปดสิบ อืมไว้มาแต่บ่แตกวะมาโอ้ตู้สามสิบครั้งกันเงาๆกันไปเลย เอา เอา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 เออเรียนดีคัก เออ หกร้อยเข้าไปแล้วไว้มาเรียบร้อยดอกนี้ อีกทีเออสวยงามครับผม อีก รางวัลก้อนโตไปครับผมก้อนโตบ่อยู่แล้วครับผม ใหญ่กว่าก้อนโตอีกเด้นี่ โอ้มีกะเข้าไปแล้วครับผมโทใดโทใด ได้โทใด โทใดครับผมโทใด เออสามพันเออสี่พันครับผม ปาด สี่พันยี่สิบหกบาทครับผมปาดบ่ธรรมดาอีหลีเออมาอีกทีสองร้อยแปดสิบแปด เออมา มาเน่ล่ะมาเน่เออมาเน่ อืมมาเน่มาเน่อีจังหวะนี้อีอีต้องมาแล้วอีต้องมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหบังนี่ห้าพันเจ็ด เก้าสิบปาด บ่ธรรมดาอีหลีครับผม โอ้โหรางวัลก้อนโตอีกแล้วโอ้ หกพันพี่น้อง ปาด หกพันสองร้อยโธ่ บ่ธรรมดาครับผมบังเดียวครับผม ปาดทุนสองพัน พุ่นน่ะ โอ้สิเข้าบ่ตัวเดียวนี่มา เข้าบ่ เข้าบ่เข้าบ่บ่เข้าครับผมไป ไป ไปไปถึงสี่สุดครับผม เอาเอา โอ้หรือสิเซาดีครับ ได้ซ้ำนี่ก็หลายอยู่หลายเติบเลยเด้นี่ ปาด เอาเอา เจ็ดสิบสองบาท เอาเอาเอา มันแตกหนักแล้วไงครับมันคือสิบ่ได้อีกดอกว่านี่ เอาเอางั้นก็เซาซ้ำนี่แหละครับผม ปาดทุนสองพันครับผม แตกหมื่นครับผมเรียบร้อยดีครับผมเอางั้นก็อย่าลืมครับผมโคตรฤทธิ์เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง Channel น้ำเด้อเด้อเด้อครับเด้อเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผม เอา สิเอาอีหยังนักหนานี่นะโอ้ มันแตกแตกเยอะเกินครับผมมันตื่นมันตื่นเอา ไปแค่นี้แหละเอาสวัสดีครับเออเอาอยู่สั้นละเอาไปแล้วครับ